มุกดานรินทร์รักษ์และเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิง ร่วมงานพิธีหมั้นของอ๊อฟและฮาน่า บอกเลยว่าสวยหล่อน่ารักมากๆ อ๊อฟชนะพลและฮาน่าฮานาลีวิสเข้าพิธีหมั้นไปแล้วเรียบร้อย บรรยากาศเป็นไปแบบเรียบง่ายอบอุ่น ซึ่งทั้งคู่เข้าพิธีหมั้นตามประเพณีของชาวอีสาน ก็มีผูกข้อไม้ข้อมือ มีป้อนไข่น่ารักอบอุ่นสุดๆ และก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมงานดังกล่าวกันคับคั่ง โดยล่าสุดเพจหลักต้นสังกัดของทั้งคู่ 4H7HD Drama Society ได้เผยภาพบรรยากาศดังกล่าว อ๊อฟและฮาน่ามาในชุดสีแดง สวยหล่อน่ารักมากๆ มีการสวมแหวนหมั้นแบบเรียบง่าย ซึ่งมีสักขีพยานรักทั้งสองฝ่ายสองครอบครัวอบอุ่น ซึ่งต้นสังกัด 4H7HD Drama Society ก็ได้ระบุแคปชั่นอีกว่า อ๊อฟชนะพลและฮาน่าลีวิสเข้าพิธีหมั้นตามประเพณีอีสาน บายศรีสู่ขวัญ มีครอบครัวและเพื่อนสนิท ร่วมงานกันอบอุ่นค่ะกันอย่างอบอุ่นค่ะ ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ เรียกว่าหลังจากเพจหลักต้นสังกัด เผยโพสต์ออกไปท่ามกลางแฟนๆและคนบันเทิง ต่างคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันคับคั่งเลยทีเดียวล่ะค่ะ